ค่ะสวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็ พบพ้อกันเนาะค่ะ ก็สิเจอกันในบรรยากาศเก็บเห็ดฟางนะคะสำหรับปี 2565 ค่ะ หลังจากที่เราเก็บเห็ดป่าไป หลายเดือนแล้วก็บ่มี การเก็บเห็ดอีกเลยมื้อนี้ก็ มาเบิ่งมาลุ้นกันค่ะพี่น้อง เป็นการเก็บเห็ดฟางนะคะ
มันยังหน่อยอยู่วะ
นี่เริ่มบ่มีเนาะ โอ้มีอยู่พี่น้องมีอยู่ ใหญ่แล้วบ่ ยังหันใหญ่คักหมองนี้
ใหญ่ส่ำนี้ครับ
จ้าพี่น้องทางนี้ใหญ่อยู่ค่ะนี่ เอาทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อน ไปพี่น้องเก็บกันเลยจ้า นี่เป็นดอกบ่ยาวจ้ะ เป็นดอก สั้นๆแต่ว่ามันก็แก่แล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะอาหารเห็ดทางบ่พอค่ะ มันปลูกจากธรรมชาติเลยจ้ะนี่ ปลูกจากเห็ดฟางล้วนๆเลยนะคะ อันนี้เป็น ฟางที่เหลือจากงัวนะคะงัวกินบ่เบิดเฮาเก็บเฮาทำความสะอาดออกมา ก็เอามาปลูกเห็ดฟางค่ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะก็ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคค่ะต้นทุนเฮาบ่มีเนาะค่ะต้นทุนต่ำ นี่จ้ะ ไปเก็บกันเลยค่ะพี่น้อง ยาวค่ะ โอ้ยงามอยู่จ้ะพี่น้องล็อตแรกค่ะ ถือว่าโอเคนะคะ จ้า น้อยๆจังสิก็เอาบ่
เอาเลย
โอ้ได้สูนแล้วก็เอาเลย
ในอายุ มันจะบาน แค่นี้
นี่เอาเลยเอาเลยปุ่นอุ้ยทางในปุ่นก็งามนะ ปุ่นทางใน
ใหญ่ฟังแล้วผลยังไปเอา
ดอกใหญ่ เอาทั้งขางก่อนก็ได้จกเลยบ่ เถอะ ใส่ตัวนี้ใหญ่บ่ โอ้ยตัวนี้บาน ไหนอุ้ยตัวนี้ใหญ่จ้ะพี่น้อง ตัวนี้ดอกใหญ่เลยนี่ ตุปุเลย
เอองามมันเป็นจังซี่ได้เบิดงาม
ตัวนั้นบานจ่อยนะ ดอกนั้นบานเลย ว้ายตัวนี้ใสๆนี่นะ นี่พี่น้องโอ้ยข้างในจังสีเบิดจ้ะนี่ มันอาหารบ่พอจ้ะแต่ว่าล็อตหนาเดี๋ยวเฮาซื้ออาหารเห็ดมานำจ้ะ อันนี้มันเป็นเห็ดธรรมชาติเลยนะจ้ะมันก็ได้ซ้ำนี่ ดอกนี้บานจ่อย ดอกบานจ้อยตัวนี้อุ้ยงามงามค่ะพี่น้องดอกบานก็งามอยู่จ้ะ นี่ โอ้ยขันใดจังสีเบิดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เดี๋ยวทาเบิ้งรถนาค่ะพี่น้องจะปลูกแบบใส่หัวอาหารลองเบิ้ง แบบใส่อาหารเห็ดเบิ้งค่ะตัวนี้มันปลูกแบบ ฟาง100%เนาะจ้ะ น้อยๆก็เอาบ่
จะบาน
เอา
หัวแหลมนะ
อ๋อ
ติด
เอาแต่ทั้งเทิงทั้งรุมเนี่ยเอาไว้เก็บมาแรงติละ
เปื่อยฟอ
เอาเลยนี่
เปื่อยฟอมีต้น
อากาศอุณหภูมิบ่ได้บ่จ้า เอาไว้ตัวนั้น นี่ตัวนี้อุ้ย ดอกงามอยู่ด้วยจ้ะนี่ ดอกบ่ยาว
เอาแรกของปี ปรับปรุงไป
นะโอ้ ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคค่ะต้นทุนเฮาจักบาทก็ฮื้อนี่
นี่ไป2-3 โลอยู่
ต้นทุนเฮาจักบาทเฮาเฮ็ดนี่
60
ต้นทุน60 บาทจ้ะพี่น้องนี่เบิ่งติล่ะตอนนี้เฮ็ดกิโลละ90เด้อค่ะนี่เฮาได้กิโลเด้อค่ะนี่
นี่เบิ่งดอก
ต้นทุนเฮาแค่60เด้อจ้ะ
นี่ก็ได้ยังสีเบิดนี่
อุ้ย
แหลม
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย ว้าว สวยงามจ้ะพี่น้องสวยงาม เก็บเก็บ
โอ้ยไม่เท่าเลยกินแกงเห็ดเนี่ย
โอ้ยต้นทุน60 บาท คุ้มคุ้มจ้ะ
เก็บเลยนะ ไม่ที่ยกทิพ โอ้แต่เล็กนิดหน่อยแต่ว่า ลองเอาไว้ก่อนเนาะ
เอาไว้เบิ้งเอาไว้เก็บมื้อแลง มันอยู่ไหน เอาดอกนี่มันสวดมัน
เฮ้ยเกิดเกิด ดอกแก่นดีใช่ปะ
ปลูกกองดินก็จังสิแหล้ว
แก่นดอกเด่งดีเห็น
นี่ปลูกขี้ดินมันก็ดอกงาม
คนมือเย็นบ่
โอ้
มือเย็นปลูกเห็ด ดอกนี่
เบิดยังอุ้ยตัวนี้ทั้งนั้นแบบหลายเลย มันของบ้านใหญ่เนาะ
เออทีนี้ไปตะเก็บอยู่
อย่าไปสู้อย่าสู้อย่าสู้บ่เอาบ่เอาเอาไว้ก่อน
นิดหน่อยไปกินแกงมื้อแลง
เอาไว้มื้อแลงเอาไว้มื้อแลง
เอามาอยู่นี่
เออบานก็สร้างมันไม่ไปสู้อย่าสู้ไปบ่ได้นั่นมันใกล้กัน มันบานก็เอาปิ่งป่นเท่านั้นแหละ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยตัวนี้เป็นสันๆสันๆเลย
นี่สิตี
เอาไว้เอาไว้นี่เอาไว้นี่ใหญ่อยู่แต่ว่าเอาไว้ แรงเขามาเก็บไม้จ้ะพี่น้องจ้า ใช่ นี่พาไปอยู่ทางไหนนี่ เอารับทางกันเอา
แกงแดด ที่ว่าผ่าน
แต่ว่าโอเคอยู่ในต้นทุนหน่อยๆเอาไว้เอาไว้ปีมาเอาตัวพี่โอ้ยตะปุตะปุเลย
ตัวนี้เอาไว้นี่
ตะปุตะปิ ปุตะปิ
โอ้ยงามงามดอกบู๊ยพี่น้องเอ้ยไข่ห่านตัวนี้
<laughs> เกือบซ้ำไข่ห่านจ้ะนี่ โอ้โห ขั้นใดจังสีเบิดบางเด้จ้ะนี่ โอ้ยงามจ้ะดอกแน่นแน่นจ้ะ ดอกแน่นแห้งค่ะพี่น้องจ้ะ มัน เสียดายแต่มันบ่เกิดบ่หลาย มันละบ่
มันจะบาน
มันจะบาน เป็นดอกปลายแหลมๆจ้ะ
จะบาน บ่เก็บก็บ่ได้
ขั้นโมเก็บนี่ก็บานนะนี่ นี่เป็นปลายแหลมๆแบบนี้ค่ะ
นี่มาดูนี่บัด
โอ้โห
ไหนจังสิ
โอ้โหตัวนี้สวยจังเลย ไหนขอพับนิ่งหน่อย โอ้โห ขอภาพนิ่งหน่อยนะคะ แชะป่ะ เอาไฟยับออกจากดอกเห็ดสักหน่อยเออนั่นแหละ ภาพบ่ชัด ไฟกล่องก็เห็นอยู่ปิดหมอแบตโหลด
กองไว้ ยังงาม ยังถ่ายเอา
เอากองมาก ใช่เดี๋ยวแนวใดเดี๋ยวนี้ โอ้กองที่ดินไปจังถ่ายภาพนิ่งนั่นบ่
เดี๋ยวทางวิดีโอถ่ายเอาก็ได้ ถ่ายตอนยิบเดี๋ยวก็เก็บติด
นี่ดอกนึงนี่ เก็บก่อนพี่น้อง นี่ไม่ได้เก็บเห็ดป่าโดนเติบ ไม่ได้เก็บเห็ดโดนเติบจ้ะนี่โอ้ เก็บเห็ดฟางก็ยังดีจ้ะซ้ำฝนตกเนาะจ้ะ พี่น้องก็เบิ่งบรรยากาศ เก็บเห็ดฟางถาเห็ดธรรมชาติเด้อจ้า
ที่ว่าดอกสวยอยู่เลยนี่
งามอยู่ซ้ำนี่
ไม่ว่าใส่ได้เลยนี่
ล็อตแรกซ้ำนี่ถือว่าโอเค ต้นทุนเฮา60 บาทยังเนาะ
บาทตัว เชื่อ ก่อนละ15 บาท 15 บาท 4 ก่อน โอ้ย
บานโอ
ดอกไงครับนี่
้ ขาหักเอาจกออกมาเลยอันนี้เด็ดดอกตูมน่ะ จกออกมาเบิดผงเลยน่ะ
โอ้ตะขาน
แต่ขาก็อิ่มละ
โอ้
<laughs> โอ้โหย
โห กูน่ะเสียวมันอยู่ร่วมกันมันพากันใหญ่ ดอกเปื่อยดอกฟอเห็นเบิด เออกันหมดนี่บ่เปื่อยบ่ฟอ หลายเหี้ยแน่ดอกหน่อยเปื่อยถึงเบิดวะเป็นหยังวะ
อากาศบ่ได้แล้วเดี๋ยวหอนเดี๋ยวหนาวเนาะ โอ้ยงามอยู่ตัวละ นี่ดอกงามอยู่ ยังอยู่พี่น้องยังอยู่จ้า ยังทันหมดค่ะ โอ้ยสูนดอกหน่อยบ่เด้อ
จำเป็นแล้วเนาะ
โอ้ยทางไหนมางามแท้โอ้ยอย่าเอาอย่าเอาพ่อพ่อเอาไปมื้อแรงเอาไปมื้อแรง ปล่อยเลยปล่อยเลยแน่ยังไปสูนอยู่
เอาพี่
มันจะไปสูนตัวนั้นพอแล้ว เดี๋ยวเอาดอกนี้ดอกนี้นี่ไงนี่เอฟเลยนี่
อ่ะตัวนี้คือบ่มีเห็ดเอานี่ น้อยน้อยหนึ่ง
ปล่อยเลยปล่อยเลยไปมื้อแรงผีอยู่พื้นพี่อู้อยู่พื้นก็มีแล้วจ้ะนี่นี่นี่พี่น้องนี่นี่นี่ดำดำตะเปาะตะแปะนี่กำลังเกิด นี่เอามาหน่อยเอามาเลย
นี่เหลือลาขาวเกิดน้อย ตัวกินเห็ด มวนเสือเห็ดนี่ ลาโอ้ยประโยชน์
หมดแล้วบ่
เอ้ามันคือบ่ได้เอาทั้งผม
นี่ไงนี่ดอกบักใหญ่นึงนะโอ้ไม่แมนเมื่อนี่จงไว้
โอ้นี่โอ้ยนี่หน่อยแม่นบ่ล่ะ
จงไว้มื้อแรงจงไว้มื้อแรงมื้อนี่ เอาซะบ่
แหลมเด้นี่
เริ่มแล้วก็มา
ไปเห็นแล้วจบคลิป
นี่ไงไม่เอาบ่นี่
เก็บสิเลย คือถามเป็นไป
นี่เลยจ้าพี่น้องนี่ดอกหนึ่งนี่ โอ้ยขอเก็บในเถาะบ่ได้เก็บเห็ดต้นเติบแหละ ผู้ขาก็อยากเก็บเห็ดอยากเก็บเห็ด งานหอดเดือนหกแท้เนาะจ้ะ เก็บน้ำเขาสองดอกจ้ะ โอ้ยตัวนี้จ้ะ พูนอยู่พื้นดินพูนจ้ะโอ้ยตันซ่อน ใหญ่ให้บ่น้อนี่เนาะ เบิดแล้วบ่ มีอีกกี่บ่ทางนั้นอู้ ขามมาได้จังได๋ซั่น
ไปเก็บรอคุณก่อน
โอ้จ้ะพี่น้องอ้าวพี่น้องคะเบิดละจ้าบานมาเบิ่งผลงานเฮาค่ะ ปลูกเห็ดล็อตแรกปี65ต้นทุน60 บาทจ้ะพี่น้อง ต้นทุน60 บาทเท่าได้หน่อยได้หลายจ้ะมื้อนี้ มาเบิ่งกันค่ะ เก็บบ่ได้ปาดตีนเลยค่ะพี่น้องเอาไปปาดเฮือน สมปีสมปุ๋ยไปเลยเฮ็ดกะสิบ่ทันงามปานใดเลยค่ะนี่ อันนี้ ดอกเฮ็ดกะสิเปื้อนใช่ไหมจ๊ะแต่ว่าเฮาบ่ได้เอาไปขายค่ะเฮาเอาไปกิน
มันบ่เปื้อน
เฮาบ่ต้องห่วงว่าดอกสิเปื้อนบ่เปื้อน นี่ จริงๆมันต้องปาดตีนออกซะก่อนจึงเอาใส่หม้อค่ะ
เปื้อน
นี่บ่เปื้อนหรอกค่ะพี่น้องนี่
ข้างหลัง
อันล้างง่ายอยู่เฮาเอาไปกิน
เก็บกัน เก็บกันจังซี่ล่ะ
นี่ อึบมาเบิ่งกันค่ะมาลุ้นกันสิเต็มหม้อนี่บ่
พอ3 โลบ่มัน
โอ้2 โลเท่านั้นแหละ อันนี้3 โลกับโผดเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ได้ขายเท่านั้นเนี่ย
อะไร ได้ทุนคืนเหรอตัว
โอ้ยกำไรแล้ว เฮ็ดโลละ80 90พุ่น ต้นทุน60 บาทมันก็ได้ทุนนั่นแหละจนเต็มหม้อเนาะจ้ะ อ้าวจุ่มสุดท้ายจ้ะนี่ จุ่มสุดท้ายจุ่มสุดท้าย เต็มหม้อพอดีจ้ะ นี่ เต็มหม้อพอดีโอ้พี่น้องจ้ะ งามอยู่ค่ะล็อตแรกของปี65ของเฮาก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จนะคะต้นทุน60 บาทก็ได้ เฮ็ดหม้อบักใหญ่ค่ะ ก็สิเอาไปส่งพ่อกับแม่นำเนาะค่ะกินล็อตแรก แบ่งไปวัดนำ นี่จ้ะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะจังไดกะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้นำคือเก่าค่ะมื้อนี้กะพาเก็บเห็ดฟางล็อตแรก เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาลองสิใส่ปลูกแบบ ฟางล้วนคือเก่าค่ะแต่ว่าสิใส่เพิ่มอาหารเห็ดลงไป มันจะดอกหนากว่าเก่าบอนะคะ สำหรับตัวนี้ก็เป็นแบบธรรมชาติค่ะ
ปิดหนังครับปิดหนัง
ก็ได้ซ้ำนี่นะคะก็ถือว่าโอเคนะคะต้นทุน60 บาทค่ะ
ปิดการฉายครับ
อ่ะไปเอาฟ้องลาพี่ลาน้อง ไป เมื่องานเมื่อสานบาท
ครับ อัน ฝากติดตามนะครับคลิปหน้า ก็ฝากติดตามครับคลิปหน้าเนาะว่าเราจะมาปลูกเห็ดฟางว่าจะได้ งามกว่าเก่าหรือดีกว่าเก่าบ่พี่น้องฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ
จ้ะสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ เอาเห็ดเมื่อตัดตีนกันค่ะบัดนี้ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ